สวัสดีค่ะท่านผู้ชม KP Family Fun พาลูกเที่ยวคลิปนี้ ปักหมุดมาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูผายล ตั้งอยู่บนเทือกเขา Phu Phan บ้านห้วยหวด ตำบลจันเพน อำเภอเต่างอย จังหวัด Sakon Nakhon ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดินทางโดยรถยนต์ส่วนบุคคล จากอำเภอเมือง Sakon Nakhon ตามทางหลวงสาย Sakon Nakhon นาแก ห่างจากตัวเมือง Sakon Nakhon ประมาณ แปด กิโลเมตรค่ะ ให้เลี้ยวขวาทางหลวงหมายเลข สองสามสามเก้า ถึงอำเภอเต่างอยประมาณ สิบสอง กิโลเมตร และเดินทางต่อมาถึงอุทยานแห่งชาติภูผายลอีก สิบ กิโลเมตรค่ะ รวมระยะทางทั้งสิ้น สามสิบ กิโลเมตรนะคะท่านผู้ชมค่ะ มาค่ะมาชมอัตราค่าบริการผ่านอุทยานแห่งชาติภูผายลกันค่ะ สำหรับราคาเด็กนะคะอยู่ที่ สิบ บาท ผู้ใหญ่อยู่ที่ ยี่สิบ บาทค่ะ เด็กอายุต่ำกว่า สาม ขวบ พระภิกษุสงฆ์ ผู้สูงอายุชาวไทย ผู้พิการเข้าฟรีนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะเรามาถึงก็บ่ายสามโมงแล้วนะคะ จะรีบพาลูกๆไปเดินสำรวจเส้นทางธรรมชาติไปเที่ยวน้ำตกกันค่ะ เพราะว่าฝนกำลังจะมาแล้วนะคะ
ก็เป็นลานกลางเต็นท์นะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในก่อน
นี่หลังขากลับขึ้นไปขึ้นเนินนี้เปอร์ดู
ว้าวสวยจังเลย
นี่ไงข้างเนี่ยเปอร์ ขึ้นได้ไม่เกินสองคน
ตรงนู้นนะคะ
เนื่องจากว่าคลิปนี้นะคะ เรามาถึงก็บ่ายสามโมงแล้วกำลังจะแบบเย็นแล้วนะคะท่านผู้ชมก็จะไม่สามารถรีวิวได้ทั้งหมดของอุทยานแห่งชาติภูผายลนะคะ จะเป็นคลิปที่มารีวิวเส้นทางธรรมชาติที่เราจะพาลูกๆเดินไปชมน้ำตกกันนะคะ แล้วก็คิดว่าไม่ได้ครบทุกน้ำตกหรอกค่ะ เพราะว่าเสียงฟ้าร้องมาแต่ไกลฝนกำลังจะมาแล้วนะคะท่านผู้ชมคะเมื่อมาถึงค่ะ สามารถจอดรถได้ที่ลานกว้างๆตะกี้นี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีลูกชิ้นมีขนมนมเนยมีน้ำจำหน่ายนะคะสำหรับใครที่ขึ้นไปด้านบนแล้วเหนื่อยก็มาอุดหนุนเขาได้นะคะ ส่วนด้านหน้านี่ค่ะก็เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยหวดนะคะ ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำที่เกิดขึ้นจากการสร้างเขื่อนชลประทานตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ นี่นะคะ เราจะเข้าไปด้านในก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเดินชมน้ำตกกันนะคะ เขาก็จะบอกไว้เลยว่าห้ามนำรถทุกชนิดเข้ามา ก็คือห้ามมาจอดในนี้นะคะ จอดได้คือฝั่งตรงข้ามนั่นเองค่ะ สำหรับจุดชมวิวทิวทัศน์นะคะ ของที่อ่างเก็บน้ำห้วยหวดเนี่ยก็จะอยู่บริเวณสันเขื่อน แล้วก็หน้าผาโดยรอบหลายแห่งค่ะ มาถ่ายรูปสวยๆชิลๆชิคๆกับบรรดากลุ่มเพื่อนได้นะคะ ซึ่งบรรยากาศดีมากช่วงเย็นนะคะ ในส่วนตรงนี้ค่ะ เขาจะมีน้ำตกสามสายไหลลงอ่างเก็บน้ำห้วยหวดด้วยกันค่ะ ก็คือมีน้ำตกรากไทรย้อย น้ำตกผาผึ้ง และน้ำตกคำน้ำสร้างนะคะ
นี่ต่อนี่เปอร์ ทั้งหมดไปกลับก็มาโลครึ่งไปลูก
ไหนว่า
เดี๋ยวเราจะไปเดินดูน้ำตกกันก่อนนะคะเพราะว่า
เอานี้
จะนี่นี่มันเราจะเริ่มจากตรงนั้นลูก
หนึ่งพันห้าร้อยเมตร หนึ่งกิโลเมตรห้า
อ่าไหนเปเปอร์อธิบายสิ
พร้อมที่จะเดินทางหรือยังคะ
เย้ ระวังลื่นนะลูก นี่ไงคะแผนที่ แผนที่ไงลูก
เราไปน้ำใสละสะลากสายย่อยลานดุสิตา
ไม่ ตอนนี้เราอยู่
ลากไซย้อย
เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ คุณพ่อ
น้ำตก
ฮะ
เราอยู่ที่ไหน
นี่
นี่ไงเราอยู่ตรงนี้
แต่แต่ไปอยู่ตรง
แล้วเราก็จะเดินเดินเดินไป
ในตรงนั้น
ฟื้บไปพร้อมหรือยังคะ พร้อมที่จะเดินหรือยังคะ
น้ำตก ไซย้อย
พร้อมหรือยังคะ ไป
ก็เดินไป
สวยไหมคะ
เดี๋ยวหลอกฟังเลย
ท่านผู้ชมค่ะ เราจะเข้าสู่อุโมงค์แล้วนะคะ
ฟังถึงน้ำตกเนี่ย
แป๊บนึง ตรงนี้มันมืด ได้ยินเสียงน้ำตกหรือยังคะ
ไม่ นี่เหรอน้ำตกเนี่ยเหรอไม่ใช่หรอก
ได้ยินเสียง
ไม่ใช่
สาวๆ
ก็มีคนมา
ฮึบ
นี่เขาจับมือลูกเราไม่เก่งแล้ว
ฮึบ ชึบ
ขนาดลงบันไดวิ่งยังเก่งกว่าเรา
ไป ท่านผู้ชม
ถึงมั้ย ซ้าย
ไม่รู้
หิน ฮึบ โอเคค่ะ เราเข้ามาแล้วนะคะ
ถ้าใครเห็นสักก่อน
มี มีคนอยู่ค่ะ
ระวังค่ะ เดินดูทาง
หายใจเข้าลึกๆนะคะ
ทำไม
ฮึบ ถ้าเหนื่อย เราเจอเพื่อนร่วมเดินทางแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะ
เปเปอร์นำหน้าแม่ไปเลย
อะไรเนี่ย
เดินลูกเดินเลยเดิน
ว้าว
น้ำตก
ชึบชึบ
ไปเลยนี่น้ำตก
ไปค่ะ ไป ไป เดี๋ยวเละก่อน
เม
ว้าว
ไปเลยค่ะ ไปเลย
นี่นี่ แม่มัดผมให้นางดีหน่อยสิ
แต่ว่านายอยากปล่อยผม อุ้ย ดูล่องหินเอาลูก อ้าว อุ้ยตรงนี้สวย ขอถ่ายรูปเลยสิ
มันตกมันนะ มันตกมัน
ถึงแล้วค่ะแป๊บ
มันไม่เกี่ยว
ถึงแล้วค่ะท่านผู้ชม น้ำตกทานน้ำใส เร็ว
ไปดูสิ
ไปดูกันดีกว่า
เขา เขาสไลด์ได้ด้วยเหรอ
ข้างหน้าก็เป็นไทรย้อย
เล่นมี
ได้ไปดูให้เขาเล่น
เราเล่นไม่ได้
ไปขันมา
อยาก อยากเล่นอ่ะ
ถึงแล้วค่ะท่านผู้ชม จุดแรกที่เรามานะคะ ก็คือน้ำตกทานน้ำใสค่ะ เด็กๆคะ เปเปอร์เลสเม่เราไม่ระวังลื่น อย่ากระโดด แม่ แม่จ๋าไม่ถ่ายนี้ให้แม่หน่อย ตรงไม้เนี่ย เออเออเออ แม่แม่บอก ถึงแล้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม
ถึงแล้วค่ะ
น้ำตกทานน้ำใส
น้ำตกทาน้ำใส
อ่า
เราแวะน้ำตกธารน้ำใสเป็นที่แรกค่ะท่านผู้ชม และเสียงฟ้าร้องดังมากค่ะ ไม่น่ารอดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอีก ที่หนึ่งนะคะ เป็นน้ำตกที่จะเดินกลับไปทางเดิมของเรานั่นก็คือน้ำตกรักใสย้อยค่ะ
เดี๋ยวจะค่ะ เปเปอร์ยืนข้างน้องลูก หนึ่งสองสามดีจังหนึ่งสองสามเย่ หนึ่งไม่ต้องกลัวหินไม่ตกใส่หัวลูกหนึ่งสองสามแชะ โอเคค่ะไป
มันตกยังไง
มาเปิดเปิดพ่อ
โอ้โหอย่างนี้
อืมฝั่งนู้นมีให้
ค่อยๆเดินนะ
อ๋อก็มีไปทางนั้นด้วยเหรอสันเขื่อนนะ ระวังตกนะ
ระวังค่ะมันลื่นลูก
ระวังหินบัก ป่ะ เดินได้ป่ะ อ่ะเดินเลยป่ะเดินเลย
เอาไว้ลูกติดอย่างนี้
ไปเลย
ไปค่ะไปเลย
ไปเลยครับผม
นะคะไปค่ะก็ด้วยลูก
ไป ไปต่อ
พ่อแปง
ครับผม
สงสัยเราไม่ได้เป็น เราไม่ได้เล่นน้ำมันตกเลย
นี่ไง
เราก็แบบนี้
สถานการณ์น้ำเซฟตี้
ว้าว
สนุกไหมคะ
เขาทำเป็น อี พี อี พี แบบนี้แหละ
เหนื่อยไหมคะ
อันนี้เป็น อี พี หนึ่งใช่ไหมที่
อ่ะฟ้าหายไป
ใช่ค่ะ ฮะ
ฟ้าร้องไหนแล้ว
เหนื่อยไหมคะ
ไหนค่ะ
แต่เดี๋ยวเราไปเอาเก้าอี้มานั่งป่ะ
ครอบครัวของเราออกจากน้ำตกมาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาค่ะ มา ชมวิวทิวทัศน์ของอ่างเก็บน้ำห้วยหวดกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นบริเวณหน้าผาค่ะ มาถ่ายรูปสวยๆได้นะคะ แต่ว่า ก็เสียวเหมือนกันค่ะ <laughs> เสียวหน้าผากับน้ำนะคะ
สวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม ดูตรงนี้ก็พอ ว้าว ดูสิ
แม่นี่นี่
โอ้
นี่นะเอาเอาเก้าอี้มานั่ง
เอาแล้วหนึ่งสองสามฝนมาแล้วลูก มาแล้วมันไล่มาแล้วลูกหนึ่งสองแชะไปไปไป ไปกันค่ะเร็วเด็กๆ ไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมา
ไปเร็วมันไล่มาแล้ว
วิ่ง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 ไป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 
ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปของครอบครัวเราจนจบเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ที่ช่อง KP Family Fun เพื่อเป็นกำลังใจครอบครัวเราได้ทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่ขับก็ได้ท่านผู้ชมค่ะเนื่องจากฝนตกนะคะ เลยไม่ได้รีวิวลานกลางเต็นท์เลยนู่นนะคะท่านผู้ชมนู่นตรงนู้นก็เป็นลานกลางเต็นท์นะคะนี่เนี่ยอะไรลานกลางเต็นท์นั่นลานกลางเต็นท์เสือหมอบนะคะ แล้วก็นั่นเป็น เต็นท์กระโจมใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่
โอเคค่ะ เราจะ กลับกันแล้วค่ะ ฝนตกแล้วนะคะรีวิวไม่ได้เลย
มีที่บัง
เดี๋ยวมา อี พี สองนะคะ KP Family Fun พาลูกเที่ยวอีกนะคะ